หลายๆ คนคงจะมีปัญหาในเรื่องของไขมันส่วนเกินกันใช่ไหมคะ แค่คิดจะลดน้ำหนักก็ท้อแล้ว เพราะว่าจะให้อดอาหารก็ไม่ใช่เรื่องดีในเรื่องของการลดน้ำหนักอีกด้วย วันนี้ใครที่รู้สึกว่าการลดน้ำหนักเป็นเรื่องที่ยาก ปอนมีทริคดีๆ มาแนะนำให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะก็คือเราต้องปรับการทานอาหารค่ะ เราต้องปรับแล้วก็ลดการทานอาหารที่มีไขมันสูงค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ พวกของทอดอาหารทอดต่างๆค่ะ และต่อมาคือการออกกำลังกายค่ะ ฟังข้อนี้แล้วท้อใช่ไหมคะ แต่ไม่ต้องท้อค่ะ แค่ออกกำลังกายให้ร่างกายของเรา พอมีการเคลื่อนไหวออกเบาๆ ไม่ต้องหนักขนาดนั้นก็ได้ค่ะ และควบคู่ไปกับการทานแอลคาร์นิทีนค่ะ ซึ่งแอลคาร์นิทีนที่ปอนเลือกทานนะคะ จะเป็นแอลคาร์นิทีนจากไบโอแคปตัวนี้เลยค่ะ ข้อดีหรือว่าคุณสมบัติของแอลคาร์นิทีนนะคะ เขาจะช่วยเข้าไปเผาผลาญทำให้ระบบเผาผลาญของร่างกายทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็จะช่วยสลายไขมันส่วนเกินนะคะทำให้ไขมันส่วนเกินต่างๆ ลดลงอีกด้วย จากที่เมื่อก่อนนะคะ ปอนก็จะมีไขมันส่วนเกินตามแขนตามขาต่างๆ ตอนนี้ก็ถือว่าลดลงเยอะมากๆแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่รู้สึกว่าการออกกำลังกายเป็นเรื่องยากจังเลย หรือว่าอยากจะหุ่นสวยจริงๆเนี่ยมันยากเหลือเกิน ไม่ต้องกังวลนะคะ ทานแอลคาร์นิทีนควบคู่กับการออกกำลังกายไปด้วยค่ะ หุ่นสวยไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอนค่ะ